หนูมาทำงานตรงนี้ แต่ก่อนหนูทำงานอยู่กรุงเทพค่ะ อยู่ปีสองปีนี่แหละ แล้วกลับมาบ้านเพราะว่าคุณตากับคุณยายป่วยค่ะ โครงการนี้ดีค่ะ ประจวบเหมาะพอดีเพราะว่าตากับยายไม่สบายหนูกลับมาบ้าน แล้วก็มีงานตรงนี้มารองรับพอดีค่ะ
ขอเชิญชวนพี่ๆนะคะ ให้มาร่วมโครงการแล้วก็ได้รายได้ได้ความรู้ไปด้วยค่ะ
บางครั้งนี่คือคนดูแลนี่ อยู่ด้วยกันนานๆนี่ก็ อาจจะหงุดหงิดนะคะ มีการมาสับเปลี่ยนกันนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ
ขอบคุณทางโครงการนะคะ ทางสปสชนะคะ ที่ได้จัดให้มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ซึ่งชุมชนก็ได้รับประโยชน์นะคะ ญาติผู้ป่วย ตัวผู้ป่วย รวมทั้งเจ้าหน้าที่เองก็ได้รับการแบ่งเบาภาระนะคะ
ก็ดีใจอยู่ค่ะ เพราะว่า ช่วยแบ่งเบา อ่า คนดูแล อย่างแม่นี่เป็นคนที่บ่มีประสบการณ์ในเรื่องการดูแลคนป่วย แล้วก็ อ่า เวลาเราอยากพักผ่อนหรืออยากไปธุระนี่ก็สิมีคนดูแลยาย
จะขอบคุณ สปสช ที่ได้จัดสรรงบประมาณเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน
ซึ่งเทศบาลนนทบุรีเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะในส่วนของกิจกรรมโครงการตัวนี้นะฮะก็อยากเชิญชวนประชาสัมพันธ์ พี่น้องผู้บริหารท้องถิ่นนะโดยเฉพาะยิ่งท่านนายกท่านปลัดเป็นผู้ดูแลพี่น้องอยู่แล้วนะครับในส่วนของงบประมาณในส่วนการช่วยเหลือก็อยากเชิญชวนเข้าร่วมโครงการดังกล่าวให้มากที่สุดนะครับเห็นผลที่นนทบุรีแล้วจริงๆนะฮะขอบคุณมากครับ
ปสชเขตเจ็ดขอนแก่นเองนะครับได้มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นมาโดยเราสามารถจ้างงานได้ทั้งหมดตอนนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คนนะครับ
วัตถุประสงค์สำคัญก็คือเราจะมีการ ดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะที่ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ก็จะดูแลโดย ที่เรียกว่าอสมหรือว่า Caregiver นะที่เป็น เช้าไปเย็นกลับหรือว่าเป็นครั้งคราวเนาะแต่ว่าโครงการนี้ก็จะเน้นยกระดับ ให้ Caregiver เนี่ยไปเป็นอาสาสมัครนักบริบาลชุมชนนะครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนจาก part time ไปเป็น full time เนาะซึ่ง หัวใจสำคัญก็คือ เราก็เห็นความสำคัญของอาสาสมัครเนี่ยทำงานเสียสละ แล้วก็ได้ค่าตอบแทนที่ที่ไม่พอที่จะดำรงชีวิตได้นะดังนั้นโครงการนี้ก็มุ่ง ให้ให้คนไข้อยู่ได้แล้วก็ให้ผู้ดูแลอยู่ได้ไม่ไม่ลาออกหรือว่าไม่ไปทำอย่างอื่นเนาะเพื่อเขาเป็นอาชีพได้